สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่มุกอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ก็คือเริ่มจะเข้าหน้าฝนหรือบางจังหวัดก็เริ่มจะเข้าหน้าหนาวกันแล้วใช่ไหมคะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับคำว่าฝนกันดีกว่าเนาะ เพราะว่าหลายๆคนนะคะ อาจจะกำลังเรียนภาษาจีนอยู่ด้วย แล้วต้องเจอคำว่าหยี่ที่แปลว่าฝนนะคะ เรามาดูกันซิว่าคำว่าฝนจะมีความหมายว่ายังไงบ้างนะคะ คำแรกนะคะก็คือหยี่ หยี่ก็คือฝน ต่อมาค่ะ ฝนตก เซี่ยหยี่ เซี่ยหยี่ ฝนตก ต่อมาค่ะ ร่มกันฝน หยีส่าน หยีส่าน ร่มกันฝน ต่อมา เสื้อกันฝนค่ะ หยี่อี หยี่อี คำว่าอีนะคะ คำนี้มันมาจากคำว่าอีฝูที่แปลว่าเสื้อผ้านี่เองนะคะ ต่อมาค่ะ ฤดูฝน หยีจี้ หยีจี้ จี้ตัวนี้ก็คือมาจากคำว่าจี้เจียก็คือเป็นพวกฤดูกาลนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นว่าฤดูฝนนี่เอง ต่อมาค่ะ ฝนหยุดแล้ว หยี่ทิ้งเลหยี่ถิงเลนะคะ ฝนหยุดแล้ว หยดน้ำฝนก็คือ หยีเตี่ยน หยีเตี่ยนนะคะ หยดน้ำฝน ต่อมาปริมาณน้ำฝน หยี่เลี่ยง หยี่เลี่ยง ปริมาณน้ำฝน ต่อมาฝนตกหนักมาก ต้าเซี่ยหยี่ ต้าเซี่ยหยี่ ฝนตกหนักมาก ฝนตกโปรยๆ ต้าเสี่ยวหยี ต้าเสี่ยวหยี ฝนตกโปรยๆ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่มุกในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย